บรรดาแกนนำพรรคประชาธิปไตยหรือ ดี พี ของเกาหลีใต้ออกมาเรียกร้องให้นายยุนซอกยอนลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้จากการที่เขาประกาศกฎอัยการศึกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก่อนที่รัฐสภาจะลงมติในที่ประชุมให้การประกาศกฎอัยการศึกดังกล่าวเป็นโมฆะโดยเหล่าแกนนำพรรค ดี พี ระบุว่าหากนายยุนซอกยอนไม่ยอมลาออกทางพรรค ดี พี จะเดินหน้าในกระบวนการถอดถอนนายยูนเพื่อให้พ้นจากตำแหน่งขณะเดียวกันประชาชนชาวเกาหลีใต้ได้จัดการชุมนุมในบริเวณจัตุรัสกวางฮามุนย่านใจกลางเมืองกรุงโซลเมืองหลวงของประเทศเพื่อเรียกร้องให้นายยุนซอกยอนลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเผยแพร่ข้อความผ่านบัญชี X เกี่ยวกับสถานการณ์วิกฤตในประเทศเกาหลีใต้ว่าได้รับรายงานล่าสุดจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถึงสถานการณ์ในเกาหลีใต้หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วต่อไปขอให้คนไทยที่อยู่ในเกาหลีใต้ยังคงใช้ความระมัดระวังหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมนุมติดตามข่าวสารของทางการและสถานทูตไทยอย่างใกล้ชิดต่อไปนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงแนวคิดการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เพิ่มขึ้นมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยยืนยันว่าเป็นเพียงการศึกษาเท่านั้นเนื่องจากเป็นแนวโน้มโลกว่าเขาทำกันอย่างไรส่วนจะใช้กรอบเวลาในการศึกษานานเท่าไหร่นั้นนายพิชัยกล่าวว่าต้องดูทั้งหมดในภาพรวมมีการศึกษาและแจ้งให้รู้ว่ามีแนวโน้มโลกมันเป็นอย่างไรเท่านั้นเมื่อถามว่าที่ผ่านมาครม.เคยมีมติปรับขึ้นจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และยังต้องขอกลับมติมาใช้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นนายพิชัยย้ำว่าขอดูผลการศึกษาดูข้อดีข้อเสียก่อนนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนการรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนต้มยำกุ้งเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความยินดีผ่านระบบวิดีทัศน์ว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติในโอกาสพิเศษนี้ต้มยำกุ้งเป็นตัวอย่างที่ดีและเครื่องพิสูจน์มรดกทางวัฒนธรรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยขอเชิญชวนทุกท่านมาลองชิมต้มยำกุ้งที่ร้านอาหารไทยทั่วโลกหรือค้นหาสูตรทางออนไลน์เพื่อลองทำต้มยำกุ้งที่บ้านเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมและรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้